ก็เอ่อเริ่มต้นแล้วกันนะครับแบรนด์ Pash ของเรานะครับ ก็จะเป็น Juice and Smoothie Solution นะครับสำหรับร้านอาหารแล้วก็โรงแรมรวมถึงคาเฟ่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แทนที่ร้านอาหารจะต้องไปซื้อ ingredient สาม สี่ ห้า อย่างมาผสมต้องจ้าง mixologist มาผสมสูตรไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้มาถึงปั๊บ
อ่า ค่ะ
เราทำสูตรมาให้เรียบร้อยนะครับ
มั่นใจได้เลยว่าอันไหนที่เชฟเลือกดีที่สุดแล้ว
ในหนึ่งก้อน cube เนี้ยเรามีเขาเรียกว่า ingredient อยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ อย่าง ตั้งแต่ Australian kale spinach celery cucumber romaine lettuce pineapple passion fruit แล้วก็มียูสุอยู่นิดนึงครับได้ครับ
มันเหม็นเขียวหรือเปล่าอันนี้อยากดมก่อน
ครับ ครับ
ไม่เลยหอม หอมมาก
ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเก็บใน freezer ได้ หนึ่ง ปีนะครับ
สวัสดีค่ะ ซินเซียจาก Swana Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ในงาน Food and Hospitality ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ก็วันนี้ค่ะ ซินเซียมายืนอยู่หน้าบูธของ Pash ก็คนข้างๆซินเซียนะคะ ชื่อพี่นิวนะคะ เดี๋ยวพี่นิวเขาจะมาเล่าถึง product ของ Pash ค่ะ
ก็เอ่อเริ่มต้นแล้วกันนะครับแบรนด์ Pash ของเรานะครับก็จะเป็น Juice and Smoothie Solution นะครับสำหรับร้านอาหารแล้วก็โรงแรมรวมถึงคาเฟ่ด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวชื่อ Pash เนี่ยมาจากอะไรคะ
จริงๆ ชื่อ Pash เนี่ยมาจากอันแรกเลยนะครับ มาจาก Passion Fruit ก่อนนะครับ ก็คือว่าแบรนด์เราตอนแรกที่ทำขึ้นมาเนี่ยเราทำเป็น Passion Fruit Based Juice นะครับซึ่ง
ค่ะ
Passion Fruit เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีรสชาติที่ unique แล้วก็อร่อยมากนะครับถ้าเทียบกับ Passion Fruit ในต่างประเทศ
ค่ะ
และ Pash อีกคำหนึ่งจริงๆ
ค่ะ
มัน stand for คำว่า passion ซึ่งเรามีความตั้งใจที่ทำน้ำผลไม้แล้วก็สมูทตี้ออกมาเนี่ยให้มีรสชาติที่ดีอร่อยนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
จุดเริ่มต้นของ Pash คืออะไรคะ
จริงๆ จุดเริ่มต้นของ Pash เนี่ยเริ่มจากจริง ๆ แล้ว co-founder อีกท่านหนึ่งก็คือเป็นคุณอาของผมเนี่ยเป็นเชฟนะครับอยู่ที่อเมริกาแล้วเขาก็มีร้านอาหารในเนี่ยในอเมริกามา ห้า ร้านอาหารแล้วก็ประสบความสำเร็จมากเขากลับมาเมืองไทยเนี่ยมาเห็นผลไม้ไทยที่แบบมีรสชาติที่ดี
ค่ะ
กลิ่นหอมหวานมี uniqueness ในเรื่องของอโรมาเขาก็เลยอยากที่จะเอาตรงเนี้ยมาทำเป็นน้ำผลไม้ที่ทั้งคุณภาพดีแล้วก็อร่อยด้วยสุขภาพดีไปด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วการคัดสรรผลไม้จากของที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆ การคัดสรรของผลไม้นะครับ เราเลือกสรรคัดสรรจากเป็น
ค่ะ
chef select คำว่า chef select เหมือนกับว่าเราเดินฟาร์มหาฟาร์มที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นส้ม ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง เราหาจากฟาร์มที่เกษตรกรมีความตั้งใจในการปลูก มีความตั้งใจในการที่จะเอาโน้ตฮาวเข้ามาพัฒนาของผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นแล้วก็เอามาเลือกทำเป็นน้ำผลไม้ของเราครับ
ค่ะ โอเค แล้วเห็นเทคโนโลยีที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
เราแอบคุยกันเบื้องหลังเนาะว่าใช้ที่นี่ใช้ Core System เล่าให้ให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
ครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยอยากอยากให้เข้าใจ Pash เนี่ยเราทำเอ่อน้ำผลไม้แล้วก็สมูทตี้เนี่ยในรูปแบบของอุตสาหกรรมนะครับในรูปแบบของอุตสาหกรรมเริ่มต้นเนี่ยคือเรามีในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
quality control นะครับ quality control ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี ในเรื่องของความสะอาด ในขณะเดียวกันในเรื่องเทคโนโลยีการผลิตเรามีเทคโนโลยีที่เอามาจากยุโรปนะครับ ดังนั้นเนี่ยในกระบวนการคั้นน้ำผลไม้ของเราเนี่ยเราคั้นในปริมาณที่มากนะครับ
ค่ะ
และในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีกระบวนการในการที่บอกว่าป้องกันการออกซิเดชันในระหว่างการคั้นน้ำผลไม้ เพื่อคงน้ำผลไม้ให้สดที่สุด แล้วก็ ในขณะเดียวกันที่มีในเรื่องของ nutrition ที่ให้เหมือนกับน้ำผลไม้ที่เพิ่งออกมาจากลูกเลยครับ
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่าสะอาดและปลอดภัย
ถูกต้องครับ
คือซินเซียถามนิดนึงคือเวลาที่เราทานผลไม้สด
ครับ
แล้วก็มาทานผลไม้ frozen เนี่ย หลายคนก็ยังสงสัยว่าตกลงเนี่ย ผลไม้มันมันดีกว่าผลไม้สดยังไงคะ
ครับคือจริงๆแล้วครับต้องเข้าใจก่อนว่า คุณค่าทางอาหารของน้ำผลไม้ที่เสียไปเนี่ยมันเสียไปจากเรื่องของการ oxidize นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในเทคโนโลยีการผลิตของเราเนี่ยเราเป็นเทคโนโลยีในการผลิตในระบบปิด ดังนั้นเนี่ยเรามีวิธีการในการป้องกันการออกซิเดชันเพื่อทำให้น้ำผลไม้ของเรามีความสดเหมือนเพิ่งคั้นออกมาจากลูกอยู่เสมอ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวซินเซียเนี่ยอยากจะพาท่านผู้ชมไปดูผลไม้ของที่นี่หน่อยว่าเขามีอะไรบ้างค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับ
ตอนนี้นะคะเรามายืนอยู่ตรงหน้าตู้ของผลไม้มีหลากหลายสีแล้วก็ดูน่าทานทั้งนั้นเลย มีตัวไหนบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจะให้เข้าใจนิดนึง solution ของ Pash นะครับมีสอง solution ด้วยกัน solution แรกคือ solution ของน้ำผลไม้นะครับแล้วก็
ค่ะ
solution ที่ สอง คือ solution ของสมูทตี้ซึ่งน้ำผลไม้ของเราเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
cold pressed juice หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ natural no sugar added นะครับก็เป็น cold pressed juice คุณภาพดีที่เหมือนคั้นสดเลยนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็อันที่ สอง ก็จะเป็นตัว SmoothyCube ตัวนี้เป็น innovative product ตัวใหม่นะครับก็จะเป็น Smoothie Solution คือแทนที่ร้านอาหารจะต้องไปซื้อ ingredient สาม สี่ ห้า อย่างมาผสม ต้องจ้าง mixologist มาผสมสูตรไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้มาถึงปั๊บเราทำสูตรมาให้เรียบร้อย
อ๋อ ค่ะ
หน้าร้านมีหน้าที่ใส่น้ำใส่นม ใส่โยเกิร์ตก็ออกมาเป็นสมูทตี้ได้เลยภายใน หนึ่ง นาทีนะครับ
ก็แค่แกะซอง
แกะซองชั่งน้ำหนัก
มีชั่งน้ำหนัก
blend ออกมา
เลย
หนึ่ง นาทีได้เป็นสมูทตี้เลยครับ
เรา ผสมได้เลยโอเคได้คราวนี้เซียอยากชิมละเอาตัวน้ำผลไม้ก่อนดีกว่าค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ถ้าน้ำผลไม้ตัวแรกที่อยากจะให้ชิมเลยเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่า Passionate Pineapple นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของ Passion Fruit แล้วก็ Pineapple นะครับ ซึ่งเป็น
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เดี๋ยวอาจจะลองให้คุณซินเซียชิมดูก่อนนะครับ
อันนี้เป็นน้ำผลไม้แท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น Cold Press ครับ
อันนี้นะคะ อืมรสชาติดีเลยอ่ะ
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของเรา
ไม่ ไม่เปรี้ยวไปไม่หวานไป
ใช่ครับ คือจุดเด่นของเราอะครับสำคัญมากเลยคือว่าเราเลือกวัตถุดิบที่ดีนะครับในคอนเซปต์ของ Chef Select คือว่าเราเลือกฟาร์มที่ปลูกสับปะรดที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เราบ่มสับปะรดให้ได้ความหวานอย่างที่เราต้องการ เราเลือกพันธุ์สับปะรดแล้วบ่มเสาวรสทั้งหมดเนี่ยออกมาให้แล้วก็เอามา
ค่ะ
blend ตรงนี้เนี่ยก็เพื่อให้มีรสชาติที่ดีที่สุดอย่างที่คุณซินเซียได้ทานนะครับ
มั่นใจได้เลยว่าอันไหนที่เชฟเลือกดีที่สุดแล้ว
ครับ
ใช่โอเคแล้วตัวไหนมีตัวไหนเพิ่มอีกคะ
ครับ
นอกจากน้ำผลไม้แล้วก็จะมีจะเห็นเป็นสมูทตี้ที่เป็นแท่งๆเป็นเอ่อเขาเรียกเลยนะ
เดี๋ยวเป็น มีสมูทตี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเป็นคิ้วครับ
เป็น cube
ได้เดี๋ยวอาจจะเอาตัวผักให้ชิมก็ได้ครับ
อ๋อลองที่น้ำผักก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ได้ครับ ผักก็ challenging หน่อย
โอ้
ครับ ครับ
อันนี้เดี๋ยวให้กล้องดูนิดนึงนะคะ จะเป็นแบบนี้คือเวลาแกะซองออกมาก็คือจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่จะเป็นแบบนี้เลยก็จะมาเป็นซองใหญ่ ๆ ครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นผักนะคะ
คือเขาเรียกว่า SmoothyCube นะครับ ใน หนึ่ง ก้อน cube เนี้ยเรามีเขาเรียกว่า ingredient อยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ อย่าง ตั้งแต่ Australian kale spinach celery cucumber romaine lettuce pineapple passion fruit แล้วก็มียูสุอยู่นิดนึงครับ
ก็พูดพูดง่ายๆก็คือมีทั้งผักผลไม้อยู่ในนี้ยี่สิบอย่างก้อนก้อนเล็กๆแบบนี้ฮะ
ใช่ ครับ เดี๋ยวคุณทีเจลองชิมดูนะครับ ที่เอามาทำสมูทตี้
อันดับแรกจะขอดมก่อน เพราะว่ามันมีผักอยู่มันเหม็นเขียวหรือเปล่าอันนี้อยากดมก่อน
อ่า ได้ครับ ครับ ครับ
ไม่เลยหอม หอมมาก อืม รสชาติเหมือนไม่ทานผักเลยอ่ะ
ใช่ คือตัวนี้เป็นตัวที่ challenging มาก เพราะโดยปกติแล้วผักมันไม่อร่อยครับ แต่ว่าเราทำผักให้มัน
ค่ะ
refresh ได้ เราทำผักให้มันมีอโรมาของความหอมของยูสุเข้ามาด้วย complement กับผัก อันนี้ก็จะเป็นตัวจุดเด่นของเราที่เราทำ solution ให้ครับ
มีขิงด้วยป่ะคะนิดนึง
มีขิงอยู่นิดนึงครับ
เพราะว่ากลิ่นแบบว่าเวลาเวลาทานออกมาเนี่ยได้กลิ่นขิงอ่อนๆ แต่ไม่จัดนะคะ แบบรู้สึกว่าแบบเขาเรียกอะไรมีหลายรสชาติในหนึ่ง
ใช่ คือจริงๆ อันนี้คือคอนเซปต์หลักของเราที่เราทำก็คือว่าพอเป็น chef made recipe เนี่ยเราพยายามทำให้ทุกอย่างมัน
ค่ะ
balance แต่ในขณะเดียวกันการ balance ทุกอย่างเนี่ยเรายังต้องคงความอร่อยของ ingredient นั้นๆอยู่ ดังนั้นอันนี้คือจุดเด่นของเราที่เรา blend ทุกอย่างให้มันพอดีครับ
โอเค งั้นเสียถามว่าทุกถุงที่เปิดมาเนี่ยคุณภาพเหมือนกันไหมความคงที่ทุกอย่างอะค่ะ
ครับ คือจริงๆ แล้วเนี่ย อันนี้คือข้อดีของการใช้ solution ของเราคือว่าไม่ว่าจะมาเปิดช่วงไหนของปีที่เป็น off season หรือว่า in season ผลไม้อะไรก็ตามรสชาติเหมือนกันตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ quality control ไม่ว่าใครจะปั่นยังไงก็ตาม ไม่ต้องมีการผสมหน้าร้านและใครปั่นรสชาติก็ออกมาเหมือนกัน ถูกต้องครับ
แล้วการเก็บรักษาล่ะคะ
จริงๆ อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเก็บใน freezer ได้ หนึ่ง ปีนะครับ
ค่ะ
ละลายแล้วนะครับสำหรับน้ำผลไม้เมื่อหลังละลายแล้วเนี่ยจะอยู่ในตู้เย็นได้ สามถึงห้า วันก็คือเหมือนน้ำผลไม้สด แต่ว่าในส่วนของที่เป็น
ค่ะ
SmoothyCube ตัวนี้เนี่ยอยู่ใน
ค่ะ
freezer ได้ หนึ่ง ปีเลยนะครับมีออเดอร์เมื่อไหร่ก็ค่อยหยิบขึ้นมาเราก็จะได้คุณภาพของสมูทตี้ที่ดีเมื่อเรามามาปั่นนะครับ
ค่ะ โอเคซิเซียแอบเห็นว่ามีมีสองถุงที่ขออนุญาตนะคะ มีถุงแบบนี้ อันนี้คือ ขออนุญาต
ครับ
ไม่เป็นไร อันนี้คืออะไร
ได้ครับ
อันนี้คือ
ครับ คือจริงๆ ครับ มันมี สอง อัน อันนี้ก็คือว่า อันนี้คือ SmoothyCube นะครับที่เราให้ดูคือใช่ถุงแบบนี้
นี่ก็คือถุงแบบนี้เลย
เราอันนี้มาตวง อย่างยกตัวอย่าง สองร้อย กรัมใส่นมใส่น้ำ
ค่ะ
หนึ่ง นาทีออกมาได้สมูทตี้เลยนะครับ
ว้าวโอเค
อันนี้คืออันแรกคือ smoothie solution อันที่ สอง คือ juice solution นะครับ juice solution เนี่ย อันเนี้ย
คือเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลย
เป็นแพ็กเกจเป็น หนึ่ง กิโลมาแบบนี้นะครับ หนึ่ง กิโลอาจจะเสิร์ฟได้ประมาณ สี่ถึงห้า แก้ว พอละลายเสร็จปั๊บเสิร์ฟได้เลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องมาผสมสูตรกันหลังบ้านแล้ว ก็จะง่ายมากเลยสำหรับร้านอาหารแล้วก็โรงแรมนะครับ
คำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ราคาค่ะ
จริงๆนะครับแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย แปดสิบห้า บาทต่อกิโลนะครับเริ่มต้นแล้วก็ก็จะขึ้นอยู่กับว่า
ค่ะ
ingredient เป็นอะไรอย่างเช่น ingredient ถ้าเป็น organic kale ก็อาจจะมีราคาแพงกว่านี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
SmoothyCube ก็เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลนะครับ
โอเคค่ะ แล้วการบริการอย่างสมมุติว่ามีคนสนใจล่ะคะ การบริการของที่นี่ส่งยังไงคะ
ครับจริงๆ การบริการของนี้ของที่นี่เนี่ยในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเราส่งถึงหน้าร้านนะครับก็คือ สามพัน บาทเราก็ส่งแล้วนะครับบริการส่งแบบ
ค่ะ
frozen แล้วก็ในต่างจังหวัดเรามีคู่ค้าของเราเป็น Inter Express นะครับที่ส่งทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามเราส่งได้หมดเลย
ค่ะ ก
นะครับ
็โอเค ช่วงสุดท้ายละ อยากให้ทางเนี้ยค่ะ อยากให้ทางพี่นิวค่ะ ได้ฝากอะไรนิดนึงค่ะ
ก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝาก Pash นะครับเป็น solution ให้กับร้านอาหารโรงแรมแล้วก็คาเฟ่ที่อยากจะมีน้ำผลไม้ในคุณภาพดีเสิร์ฟที่ร้านนะครับในขณะเดียวกันอยากจะได้ operation ที่ทำงานได้ง่ายนะครับเราก็ขอเป็นหนึ่งใน solution ยังไงให้กับร้านอาหารแล้วก็คิดถึง Pash ก็อยากจะให้คิดถึงรสชาติที่ดีเสมอนะครับก็อร่อยจากเชฟมาทำให้กินถึงที่บ้านครับ
ค่ะ อีกนิดนึง ที่นี่แอบเห็นว่ามีเป็น Zero Waste ด้วย
ครับคือจริงๆ Zero Waste ของเราเนี่ยคือโดยปกติ pain point ของร้านน้ำผลไม้หรือการเสิร์ฟน้ำปั่นเนี่ยนะครับก็คือว่าในการสต็อกวัตถุดิบจะต้องสต็อกวัตถุดิบให้เพียงพอสำหรับในการทำเครื่องดื่มนั้นๆสำหรับของเราเนี่ยมันมาอยู่ในแพ็กเกจที่เราพร้อมอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่ออเดอร์มาปั๊บเราก็สามารถหยิบตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
SmoothyCube ตรงนี้มาใส่ได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องมาสตอผลไม้แล้วดังนั้นในพวก hidden cost ที่เกิดขึ้นในเรื่องของต้นทุนผักผลไม้ที่เราใช้ไม่หมดแล้วก็ที่เป็น
ค่ะ
waste ด้วยก็จะไม่มีอีกแล้วนะครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยนะคะ ก็ยังไงใครสนใจก็ติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ซินเซียจาก swana นะคะ ก็ขอบคุณพี่นิวมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ